เราเข้ามาอยู่ในร้านกันแล้วนะ จะสังเกตเห็นได้ว่าช่วงนี้จะเป็นเสื้อผ้าโทนสีสดนะคะ ที่นี่เขาก็จะเริ่มฮิตขายช่วงซัมเมอร์กัน ตัวนี้คือแบรนด์ Zara เป็นผ้าโครเชต์นะคะ ก็จะขายดีช่วงซัมเมอร์เหมือนกัน แล้วก็เจอรุ่นนี้ รุ่นนี้มีด้วยกันทั้งหมด สาม สีเลย น่าเสียดายว่าตัวเล็กเกินไป ถ้าตัวใหญ่เนี่ย จอยน่าจะเอามาหมดเลยนะคะ ก็อย่างที่เห็นเนาะ เป็นสไตล์แบรนด์ Zara อะไรที่แบบดู basic สไตล์ crop top แบบเนี้ย จอยเลี่ยงไม่เอามาเลยนะคะ เจอผ้าโครเชต์อีกแล้วแบบนี้จอยเลือกเอามาขายนะคะ เพราะว่าเคยขายได้แล้วประมาณ ยี่สิบเก้า เหรียญสไตล์ประมาณนี้ อันนี้เป็นทรงกางเกงขาสั้นเนื้อผ้าผสมผ้าลีนินแต่ราคาค่อนข้างแอบแพง สิบสอง เหรียญเก้าสิบเก้า เพราะว่าช่วงนี้จอยซื้อแค่ เก้า เหรียญเก้าสิบเก้า เท่านั้น อันนี้คือ Johnny Was นะคะ เขายังไม่ลดราคานะ ยัง เจ็ดสิบเก้า เหรียญอยู่นะ ไม่ลดยังไม่เอา แบรนด์ Zara อันนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบที basic เลย อันนี้ก็ basic เกินไปแล้วราคาตั้ง เก้า เหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ แบบนี้แม่ค้าไม่สามารถทำกำไรได้นะ อันนี้ก็มาดูกันเจอเป็นชุด maxi dress นั่นเองนะคะ ราคาอยู่ที่ สิบหก เหรียญเก้าสิบเก้า ค่ะ แล้วทรงค่อนข้างสวยเลยนะคะ รุ่นนี้แม่ค้าก็เลยลองเลือกหยิบเอามาขาย ตัวนี้เนื้อผ้าดูค่อนข้างถูกมากเลยนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นผ้าซาติน แต่ว่าในร้านมีหลายตัวจอยเลี่ยงที่จะไม่เอา รุ่นนี้แนะนำนะ อย่าหยิบเด็ดขาดนะคะ ไปสาขาไหนก็มีนะคะ ห้ามหยิบเด็ดขาด ตัวนี้หยิบค่ะ หยิบอย่างไวเลย เป็น blazer สีขาวราคา สิบเก้า เหรียญเก้าสิบเก้า ถูกมากๆเลยนะคะ ราคานี้ไม่สามารถซื้อได้ในร้านช็อปของเขา แล้วก็เจออีกตัวหนึ่ง แต่ว่าตัวเนี้ยมีตำหนิต้องเช็คดีๆนะ สีขาวบางทีอาจจะเลอะก็ได้ แล้วก็มีตำหนินะคะ เลี่ยงอย่าเอามาเด็ดขาด มาเจออันนี้เป็นแบรนด์ Zara เหมือนกัน จอยเจอสองตัวเลย แล้วก็เจอสีม่วงอีกตัวหนึ่งด้วยนะคะ นี่ แล้วก็เจอเป็น เออเสื้อโครเชต์ค่ะ เป็นผ้าซาตินนั่นเอง มาเลือกต่อ โอ้ย อันเนี้ยใจละลายเลย เป็นลาย plaid ทรงเกาะอกนะคะ สไตล์ วาย ทู เค นะคะ อย่าลืมใส่คำ keyword รุ่นเนี้ยทรงเก๋มาก มีคนขายกันประมาณ ห้าสิบ เหรียญ แต่ว่าตัวเนี้ยไซส์ศูนย์ ตัวเล็กมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นทรงกางเกงยีนสิบสี่เหรียญเก้าสิบเก้า เอ๊ะ แพงไปหน่อยนะ แล้วก็มาเจอกระโปรง Zara เป็นทรงแม็กซี่แบบนี้หยิบเลยค่ะ หยิบให้ไวนะ แบบนี้ขายได้แน่นอน ชุดเดรสลายดอก ลายดอกดอกมากๆเลยนะคะ จอยดูว่ามันค่อนข้างถูกแล้วเขาขายกัน สามสิบ เหรียญเองอะรุ่นนี้ห้ามหยิบเด็ดขาดนะคะ ขายไม่ดีนะ แนะนำนะ ห้ามหยิบนะคะ แตกต่างจากตัวนี้นะคะ ตัวนี้หยิบได้นะคะ ตัวนี้ลองเช็คดูมีคนขายประมาณ ห้าสิบ เหรียญค่ะ แม่ค้าเลยเลือกซื้อมาแล้วซื้อเพียงแค่ สิบหก เหรียญเก้าสิบเก้า เป็นไงคะ แม่ค้าขอโชว์ชุดนิดนึงเนี่ย ไม่ใช่อะไรหรอก ซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ ไม่ได้ไปไหนเลย ไม่ได้ไปไหนเลย อุ้ยซื้อมาปีกว่าแล้ว เออ ไม่ได้ไปไหนงั้นก็ใส่ให้แฟนคลับดูนะคะ ก็นี่ค่ะชุดของแม่ค้าเป็นไงสวยไหม อันนี้คือแบรนด์ Zara นะคะ เพราะว่าคลิปนี้เราก็ไปช้อปปิ้งแบรนด์ Zara มาใช่ไหมคะ แล้วจอยก็จะรีวิวสินค้าแบรนด์ Zara ที่จอยซื้อมานั่นเองนะคะ ก็ให้เกียรติแบรนด์เขาหน่อยก็แต่งตัวเสื้อผ้าแบรนด์ของเขานั่นเองจอยชอบมากจอยชอบมาก ถ้าใครชอบเหมือนอย่างที่จอยชอบนะคะ แนะนำให้ไปหาซื้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองไปหาได้ใน eBay Poshmark ไปหาดูนะ ชอบมากคือด้วยที่เราแบบนะมีพุง พอเรามีพุงเนี่ย ถ้าเราใส่ชุดที่เป็นผ้าสี่พื้นใช่ไหมคะ มันก็จะรัดเห็นพุงนะคะอำพรางพุงเราโดยใส่เสื้อผ้าที่เป็นลวดลายนั่นเองนะคะ มันก็จะอำพรางได้ในระดับหนึ่ง บวกด้วยที่ด้านหน้าเนี่ยเขาทำแบบเขาเรียกว่าน็อกอะค่ะ พอมันเป็นน็อกใช่ไหมคะ มันก็ทำให้เราดูมีเอวดูตัวเล็กนั่นเอง แล้วพอเราอายุเยอะมากขึ้นนะคะ เราก็จะอวบตามอายุตามตัวเลขเราใช่ไหมคะ ก็ใส่เป็นแขนยาวเพื่อปิดแขนไม่ให้เห็นแขนนั่นเองนะคะ ก็จะเลยจะดูผอมแล้วที่สำคัญ โชว์ทรงผมก่อน โชว์ทรงผมจอยตัดผมใหม่ค่ะ การตัดผมใหม่นี้ตัดเองด้วยนะ เป็นครั้งแรกที่จอยตัดผมเอง จอยไม่เคยตัดผมเองเลย เนี่ยค่ะ ตัดออกมาก็จะประมาณนี้จริงๆอ่ะ ผมเดิมของจอยน่ะ มันเป็น layer อยู่แล้วเนาะ จอยก็แค่ลองตัดเองนะคะ แล้วก็ตัดให้มันสั้นขึ้น จอยก็ไปหาดูใน YouTube วิธีตัดวิธีการตัดผมเองอ่ะทำยังไงนะคะ เขาใช้ยาง ใช้ยางนะคะ รัดตามขั้น layer ที่เราอยากได้ จอยก็ใช้ยางรัดเสร็จแล้วอ่ะ ก็ใช้กรรไกรแบบเป็นกรรไกรสไลด์อ่ะ สไลด์เรื่อยๆ จอยแบบสไลด์เกือบสิบรอบได้อ่ะ คือเรามองว่าโอเคสวยแล้ว พอเรามานั่งจับสักพัก เออมันไม่เท่ากัน มันไม่เท่ากันนะคะ สรุปอันนี้คือเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว การตัดผมของจอยไม่ใช่อะไรนะ จอยเสียดายเงินน่ะ ปกติอ่ะจอยจะกลับไปเมืองไทยแล้วไปตัดผมตัดผมก็ประมาณ สามร้อยห้าร้อย บาทใช่ไหมคะ ที่เมืองไทยตัดผมที่เนี่ย แล้วจอยผมยาวอ่ะ เราต้องให้ทิปเออช่างด้วยนะคะ ก็ประมาณร้อยเหรียญ ร้อยเหรียญตีเป็นเงินไทย สามพันห้าร้อย เลยอ่ะ เออจอยรู้สึกว่าเสียดายตังค์แล้วเศรษฐกิจช่วงเนี้ยก็ค่อนข้างเงียบเนาะ อะไรที่เราประหยัดได้นะคะ เราก็ต้องประหยัดนะคะ ก็มีความอยากจะประหยัดเงินนะคะ ก็สรุปตัดผมเองเป็นยังไงสวยไหม ดูดีไม่ดูดี คอมเมนต์บอกแม่ค้าหน่อยนะคะ จอยรู้สึกปลื้มใจอ่ะ รู้สึกภูมิใจในตัวเองที่สามารถตัดผมเองได้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ภูมิใจ เราจะภูมิใจในสิ่งที่เราไม่เคยทำแล้วเราทำได้อะภูมิใจมากๆ อ่ะโอเค เรามาดูสินค้าที่จอยซื้อมาดีกว่านะคะ ว่าจอยได้อะไรมา มาตัวแรก อันนี้ใส่ออกมาเราก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ให้ดูด้านหน้าจะเป็นแบบกระดุมเป็นผ้าทวีตแบรนด์คือ Zara ตัวนี้จอยได้มา เก้าเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ ก็น่าจะขายอยู่ประมาณแบบไม่เกิน สี่สิบ เหรียญนะคะ ถ้าจอยหาที่แบบเป็นเข้าเซตกันได้อะจะดีมากเลยนะ นะ อันนี้มันไม่มีจอยเจอเสื้ออย่างเดียวต่อมามาตัวนี้ค่ะ วันนี้จอยได้มาไม่ค่อยเยอะนะ คลิปก็จะไม่ยาวมากนะคะ ได้มาไม่เยอะเนาะ แล้วช่วงนี้จอยตั้งใจจะเบาๆ เบาๆช้อปปิ้งลงแล้ว เพราะว่าจอยมองว่าช่วงสิ้นเดือนเดือนนี้นะ เดือนสี่อะเริ่มที่จะเงียบแล้ว เดือนห้าเตรียมตัวนะคะ เดือนห้าเงียบแน่นอนค่ะนะ เดือนห้าเป็นเดือนที่ที่เงียบของทุกปีนะคะ จอยก็จะช้อปปิ้งเบาๆลง แต่ก็ยังช้อปปิ้งอยู่นะคะ แต่อาจจะแบบไม่ได้แบบโอ้โหเยอะแยะอะไรขนาดนั้นเนาะ อ่ะโอเคมาตัวนี้ ตัวนี้ก็แบรนด์ Zara เหมือนกัน เออ ไม่มีป้าย ป้ายหลุดไปนะคะ ได้มา สิบสอง เหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ ก็สไตล์เป็นกระโปรงที่จอยลองเช็คดูอะ เขาขายกันประมาณ ห้าสิบ เหรียญถึง แปดสิบ เหรียญนะคะ ลวดลายเนี่ยมีหลายอย่าง แต่ว่ารุ่นเนี้ยจอยยังไม่เห็นมีใครมี จอยก็พยายามทำการบ้านเยอะๆนะคะ ก็จะลองเช็คดูใน Poshmark แล้วก็ eBay ดูก่อนว่าคนที่เขาขายไปแล้วเขาขายกันไปเท่าไหร่นะคะ เผื่อจอยจะสามารถทำกำไรได้เยอะนั่นเอง ถ้าใครเจอเป็นแม็กซี่นะ แนะนำให้หาเอามาขายนะคะ เพราะว่าสไตล์แบบนี้จะขายได้ช่วงหน้าซัมเมอร์นะคะ ต่อมาตัวนี้ ตัวนี้จอยเพิ่งขายไปไม่นานเองนะคะ แล้วส่งไปต่างประเทศด้วย แล้วก็ไปเจอมาอีกตัวหนึ่งก็ดีเลย จอยมี list อยู่แล้วไม่ต้องถ่ายรูปอะไรใหม่เนาะ มาพร้อมป้ายมีชื่อรุ่นให้ รุ่นนี้คือไซส์ S เป็นผ้ากำมะหยี่แล้วก็เป็นลายดอกนะคะ จริงๆอ่ะเป็นผ้ากำมะหยี่เนี่ยเราจะเริ่มขายดีช่วงหน้า fall season กับหน้า winter นะคะ ช่วงนี้อยู่ช่วงสปริงที่จะเข้า summer นะคะ อาจจะยังไม่ได้ขายอาจจะต้องรอจนกว่าถึงช่วง แต่ว่าส่วนมากเสื้อผ้าถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ช่วงหน้าขายจอยก็โพสต์สินค้าลงนะคะ เพราะว่าบางคนอ่ะเขาอาจจะซื้อเก็บไว้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะโพสต์ลงเลยนะคะ แล้วลดราคาเหลือ หก เหรียญเนาะ ตอนนี้ใน ที เจ Maxx แล้วก็ Marshalls เขาก็เริ่มลดราคาแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นป้ายแดงนะคะ ราคาก็จะถูกลงเรื่อยๆ ยันป้ายเหลืองนะคะ ป้ายเหลืองเนี่ยก็คือ Final Sale นั่นเอง แต่แบบสุดๆเลยอะ สุดๆของเขาสุดๆเลย ช่วงนั้นแบบจะเป็นอะไรที่ถูกมาก จอนี่ใจจดใจจอ รอให้ถึงป้ายเหลืองนะคะ เวลาไปทีไร รอรอรอ รอป้ายเหลือง รอป้ายเหลือง รอป้ายเหลืองเมื่อไหร่จะเหมา หรือไม่ก็รอแบบให้มันถูกอะ เพราะว่าเสื้อผ้าบางอย่างเนี่ย เหมือนช่วงนี้ใช่ไหมคะจะเข้าซัมเมอร์อะไรที่เป็นเสื้อผ้าหน้าซัมเมอร์เขาก็จะเริ่มเซลล์ป้ายแดงจาก ยี่สิบห้า เหรียญตอนนี้เหลือ ยี่สิบ บางอย่างก็เหลือ สิบหก แต่จอยคิดว่าเราซื้อ สิบหก เหรียญแล้วเรามาขายได้ประมาณแบบ สามสิบ สามสิบห้า จอยมองว่ามันยังไม่คุ้มอะเราโดนหักแล้วโดนนู่นนี่นั่นอะคือมันยังได้น้อยอยู่อะถ้าแบบไม่เกิน สิบ เหรียญอะไรเงี้ยจอยยังจะพอโอเคนะแต่ถ้าแบบ สิบห้าสิบหก เหรียญจอยมองว่ามันค่อนข้างเยอะเกินไปในการลงทุนนะคะแล้วอย่างที่บอกสิ่งที่เอามาขายเนี่ยเราไม่ได้สามารถตั้งราคาได้แพงถ้าเราซื้อ สิบหก เหรียญแล้วเรามาตั้งได้แบบสัก หกสิบ เจ็ดสิบ อะไรเงี้ยเอออย่างเงี้ยโอเคแต่มาตั้งได้แบบ สามสิบ สามสิบห้า อย่าลืมนะลูกค้าต้องต่ออีกเราต้องเสียค่าฟรีอีกนะคะก็อาจจะไม่คุ้มนั่นเองเนาะอ่ะมาต่อตัวนี้เป็นทรงกางเกงนะขายาวประมาณนี้นะคะหกเหรียญถูก ต่อมา ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองจะได้มาสองตัวค่ะรุ่นเนี้ยจอยเออขายไปแล้วเพิ่งจะขายได้น่าจะแบบไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะขายไปตัวละสามสิบเหรียญนะคะพอขายไปแล้วก็โชคดีมาเจอนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นสไตล์ วาย ทู เค นะคะใส่คำ keyword เยอะๆนะ nineties วาย ทู เค Vintage นะคะจอยใส่แบบเอ่อ Paris Hilton ด้วยใส่ Britney Spears ด้วยนะคะเพราะว่าช่วงยุคนั้นน่ะเอ่อ Britney กับ Paris อะค่ะเขาจะใส่เสื้อผ้าแนวแนวนี้นั่นเองนะคะคือใส่คำ keyword เข้าไปเผื่อใครแบบตามหาอะไรเงี้ยเนาะเออมันอาจจะดูไม่รู้เรื่องเนาะเดี๋ยวจอยขึ้นรูปให้ดูนะคะเพราะว่ามันจะโอ้โหจะยุ่งเหยิงมากเลยอะอ่ะให้ดูแบรนด์ละกันเป็นแบรนด์ Zara ค่ะจอยได้มาเป็นไหนล่ะแบรนด์เออแบรนด์จอยได้มาเป็นไซส์ S สองตัวนะคะนี่ ได้มาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้าราคาที่จอยตั้งก็จะเป็นสามสิบเก้าเหรียญนะคะแล้วลูกค้าจะชอบต่อเห็นไหมจอยบอกแล้วเราตั้งราคาสูงอะลูกค้าก็จะต่อเราลงมาอีกเนาะ อันนี้เป็นของแม่ค้าอันนี้เป็นของแม่ค้ายังไม่ได้ลองเลยค่ะก่อนซื้อมาสีดำแล้วใส่มาค่อนข้างดีนะคะคือด้วยเราอายุมากขึ้นเนี่ยเราจะใส่สั้นมากๆก็ไม่ได้นะคะรุ่นเนี้ยมันก็จะยาวมันก็จะปิดก้นเราไงมันก็จะยังโอเคเนาะก็คราวที่แล้วได้สีดำมาคราวเนี้ยเขามีสีขาวออกมาใหม่นะคะเราก็เลยซื้อเอามาใส่นะคะแบรนด์ก็คือ Rachel Zoe นะคะเสื้อผ้าที่อเมริกากับเสื้อผ้าเอเชียไซส์ไม่เหมือนกันนะคะดูอันนี้ดูไซส์สองเหมือนแบบจะตัวเล็กแต่เทียบเท่าถ้าจอยไปใส่เสื้อผ้าที่ซื้อเมืองไทยนะจอยเทียบเท่ากับไซส์ L เมืองไทยนะคะแต่ว่าเสื้อผ้าที่เนี่ยบางรุ่นจอยก็ใส่แบบไซส์สองไซส์สี่ เอ็กซ์ เอส หรือไซส์ S เนาะก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าเป็นกางเกงแบรนด์เนี้ยจอยใส่เป็นไซส์สองเนาะจอยชอบข้างหน้ากระดุมเห็นไหมกระดุมเขายังแบบ ติดกระดาษมาอยู่เลยเดี๋ยวแกะออกกระดุมน่าจะเป็นแบบ นี่ค่ะ กระดุมเป็นอย่างนี้เป็นโทนสีเงินค่ะก็เดี๋ยวลองดูก่อนถ้าใส่สวยก็เก็บแต่น่าจะได้แหละเพราะคราวที่แล้วเคยซื้อมาแล้วทรงใกล้เคียงกันได้มายี่สิบเหรียญนะคะยี่สิบเหรียญตีเป็นเงินไทยก็เจ็ดร้อยบาทนะ ต่อมาตัวนี้ ตัวนี้แบรนด์ Zara ค่ะ สิบสองเหรียญเก้าสิบเก้า ช่วงหลังๆเวลาจอยไป มันก็เก้าเหรียญ เก้าเหรียญเก้าเก้านะ ก็คือสิบเหรียญเนาะ แต่สัปดาห์นี้ที่ไปเลือกดูของอ่ะ กางเกงอ่ะ กลายมาเป็น สิบสองเหรียญเก้าสิบเก้า กระโปรงบางตัวก็ สิบสองเหรียญเก้าสิบเก้า ไม่เข้าใจทำไมเขาขึ้นราคาล่ะ เขาขายราคาถูกอย่างเดิมอ่ะ จอยว่าก็ดีอยู่แล้วนะ แต่เขาขึ้นน่ะ อะไรที่จอยมองว่าจอยสามารถขายได้อะไรเงี้ย จอยก็ซื้อเอามานะคะ มันอย่างตัวเนี้ย จอยมองว่าจอยชอบ แล้วก็ไซส์ใหญ่ด้วย ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ เอ็กซ์ แอล แล้วก็เป็นกางเกงลาย plaid นะคะ โทนสีนะจะเป็นโทนสีเบจสีน้ำตาลเนาะ ก็จะขายได้ช่วงหน้า fall นะคะ ก็น่าจะขายอยู่ประมาณแบบ สี่สิบ หรือ สี่สิบห้า เหรียญประมาณนี้นะคะ ต่อมา ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองได้มาสองตัวนะคะ จริงๆจอยเจอสามตัวอีกตัวหนึ่งอ่ะเป็นไซส์ เอ็กซ์ เอส เลยไม่เอา เพราะว่าจอยยังมีอยู่ยังไม่ได้ขายนะ แล้วจอยเคยซื้ออ่ะ เก้าเหรียญเก้าสิบเก้า แต่สาขานี้ขาย สิบสองเหรียญเก้าสิบเก้า ค่ะ ขายแพงขึ้นกว่าทุกทีที่ซื้อ อีกตัวหนึ่งก็เลยไม่เอามา เพราะคิดว่าเรายังไม่ได้ขายนะคะ ก็รุ่นนี้จอยตั้งขายในร้านอ่ะ เออ น่าจะ สี่สิบเก้า เหรียญนะคะ แล้วก็ราคาตามป้ายของ ของร้านมาจาก เออ ซาร่า เขาขาย สี่สิบห้า เหรียญ แล้วรุ่นนี้เป็นรุ่นปี สองพันยี่สิบสอง ถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นเก่าแต่ยังขายได้นะคะ ยังขายได้เนาะ จอยได้ไซส์ M มาตัวหนึ่ง แล้วก็ได้ไซส์ S มาตัวหนึ่งค่ะ ได้มาสองตัวนั่นเอง รู้สึกรุ่นนี้จอยมีในร้านน่าจะสี่ตัวแล้วมั้ง ต่อมารุ่นนี้ รุ่นนี้เจอ เอ็กซ์ เอส ด้วย แต่ว่าไม่เอามา เพราะว่ามันตัวเล็กนะคะ จอยพยายามแบบอยากจะขายให้มันไซส์ใหญ่ขึ้นจริงๆอ่ะ เออ ไซส์ที่ขายดีเนาะ จะเป็น M L เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ค่อนข้างขายยากนะคะ เพราะว่าส่วนมากอ่ะ เป็นแฟชั่นบล็อกเกอร์ใส่วัยรุ่นใส่ส่วนมากเขาจะตัวเล็กเขาไม่ค่อยตัวใหญ่กันเท่าไหร่นะคะ แล้วก่อนหน้านี้จอยก็เลือกซื้อที่เป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล มาค่อนข้างเยอะเนาะ แต่พอเราเอามาเปรียบเทียบขายกับไซส์อื่นแล้วอ่ะ ไซส์อื่นจะขายได้ดีกว่านั่นเองจอยก็เลยเอามาแนะนำ ถ้า ถ้าเลี่ยงได้เนาะ เอ็กซ์ เอส เลี่ยง แล้วก็ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เลี่ยง นอกจากว่าบางรุ่นเนี่ย เออ มันดูตัวเล็กก็ลองซื้อมาขายดูแล้วกันเนาะ ตัวนี้ เออ จอยเลือกมาเป็นไซส์ M ค่ะ ไซส์เล็กจอยไม่ได้เอามาเนาะ สิบสองเหรียญเก้าสิบเก้า ขึ้นราคาปกติแบบ เก้าเหรียญเก้าสิบเก้า เอง ที่ยอมเลือกซื้อมาเพราะว่าเป็นสีชมพู แล้วรูปที่นางแบบใส่อะค่ะ เขาใส่สวยดี ก็น่าจะขายอยู่ประมาณแบบ สามสิบห้า สี่สิบ เหรียญนะคะ ต่อมา ต่อมาเป็นชุดเดรส นี่ค่ะ เป็นสีขาว จริงๆเจอหลายตัวนะ แต่จอยมองว่าไม่เนื้อผ้าลองจับเนื้อผ้า เนื้อผ้ามันดูถูก แล้วการตัดเย็บบางรุ่นอ่ะ มันดูถูกเกินไป มันไม่เหมาะสมกับราคาที่จอยจะซื้อเอามาขายนะคะ จอยก็เลยไม่ได้เอามาหยิบมาแค่ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ M นะคะ ได้มา สิบหกเหรียญเก้าสิบเก้า เขาไม่ได้ลดราคาเนาะ แล้วก็เป็นสีขาวด้วย ชุดก็จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าไง เป็นชุดรัดรูป แล้วก็เป็นทรงย่นๆนะคะ ด้านหน้ามีผูกด้านหลังประมาณนี้นะคะ รูปนางแบบใส่สวยดีนะคะ จอยก็เลยเลือกเอามาจะบอกให้พวกรูปบล็อกเกอร์นางแบบที่เขาใส่อะค่ะ ถ้ารูปเขาใส่ออกมาแล้วมันดูสวยอะ มันช่วยในการขายของเราได้เยอะเลยนะคะ เออ ถ้าใน eBay เนี่ย ใน eBay ลงได้ ถ้าเป็นแบรนด์ Zara สามารถลงรูปได้ พวก Stock Photo ใน เอ่อ Poshmark ก็สามารถลงได้เหมือนกัน นอกจากบางแบรนด์ที่จะลงไม่ได้ แต่ต้องระวังนะ ถ้าลงรูปที่แบบเป็น Photo Stock อะ ใน eBay อะ ส่วนมากอะ บางยี่ห้อเขา เขาแบนนะคะ เขาไม่ให้ใช้รูปของเขานั่นเอง ก็ไปศึกษาดูเนาะว่ารุ่นไหนลงได้ลงไม่ได้ แต่แบรนด์ Zara ลงได้ค่ะ เพราะว่าจอยก็ลงอยู่เนาะ มันช่วย มันช่วยให้เราขายได้เร็วขึ้นเยอะเลย อันนี้ก็เป็นไซส์ M นะคะ แบรนด์ Zara ได้มา ห้าเหรียญเก้าสิบเก้า นี่ใส่มาก็จะเป็นคอเซ็ตประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าขายเร็วๆนะ สามสิบ เหรียญเนาะ ไม่เกิน สามสิบ จอยว่าขายเร็ว ถ้าแบบตั้งแบบ สามสิบห้า สี่สิบ อะไรเงี้ย มันใช้เวลาหน่อยเนาะ แต่ว่ารุ่นนี้ไม่แน่อาจจะได้มากขึ้นก็ได้ เพราะว่าเป็นผ้าซาตินนั่นเองนะคะ ตอนแรกจอยก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะ ปีนี้เราจะขายผ้าซาตินดีไหม แต่พอจอยลองมาดูที่แบบลูกค้าซื้อสินค้าเนาะ ก็ปีนี้ผ้าซาตินก็ยังขายได้นะคะ จอยก็เลยพยายามเลือกซื้อมาเนาะ ต่อมาแบรนด์ Zara เหมือนกันได้มา เก้าเหรียญเก้าสิบเก้า ของใหม่พร้อมป้ายราคาด้วย แล้วอันเนี้ยเหมือนเป็นเสื้อเชิ้ตทรง tunic นะคะ รูปนางแบบใส่สวยเลย เป็น tunic ก็แบบ โอ้โห ยาว ยาวปิดก้นเลย แล้วอันนี้เป็น เอ็กซ์ เอส ต่อให้เป็น เอ็กซ์ เอส นะ มันก็เป็น oversize อะ ดูดิ ไซส์ใหญ่มาก เป็น oversize นะคะ รุ่นนี้ตอนลองดูเขาขายกันประมาณสัก สี่สิบ เหรียญนะคะ รุ่นนี้ ต่อมา อุ๊ย ว่าไม่ได้ไม่ได้ก็พอได้เหมือนกันนะเนี่ย ต่อมาเป็นกางเกงค่ะ แบรนด์ Zara เนาะ ตัวนี้ได้มา เดี๋ยวนะ ราคาป้ายในช็อปเขาขาย สี่สิบเก้า Marshalls ขาย เก้าเหรียญเก้าสิบเก้า ให้ดูเนื้อผ้า เนื้อผ้าคล้ายๆเหมือนเป็นพวกผ้าแบบผ้าทวีตหน่อยอะค่ะ จะเป็นแบบลายตารางสีเขียว สีขาวนะคะ เนื้อผ้าเหมือนผสมแบบพวก cotton linen เลยอะ เดี๋ยวนะ อืม เป็นผสมผ้า cotton กับโพลีเอสเตอร์ค่ะ นี่ประมาณนี้ น่าจะขายอยู่ประมาณแบบ สามสิบห้า สี่สิบ นะคะ ว่าเป็นทรงกางเกงทรงขาขาตรงขากว้างด้วยเนาะ ต่อมาตัวนี้ตัวนี้จอยคิดไม่แน่จอยอาจจะเอาไปคืน จอยว่านะไม่แน่จอยอาจจะเอาไปคืน คือจอยลองมาเช็ครูปอะรูปนางแบบใส่อะนางแบบใส่ไม่สวยอะนางแบบใส่ไม่สวยแล้วเอ๊ะไม่อยากจะขายเลย เออ เนี่ยค่ะเป็นทรงประมาณนี้แต่ว่าไซส์ใหญ่คือเลือกมาเพราะว่าเป็นไซส์ใหญ่แต่ว่ารูปนางแบบไม่สวยนะคะ ก็ตัวนี้ได้มาห้าเหรียญเก้าสิบเก้าแล้วก็เป็นไซส์ใหญ่ด้วยเนาะน่าจะเอาไปคืนมากกว่านะคะตัวนี้ ต่อมาตัวนี้รุ่นนี้เหมือนเคยขายไปแล้วนะคะ เหมือนเหมือนเคยขายไป แบรนด์ ได้มาเก้าเหรียญเก้าสิบเก้ามาพร้อมป้ายนะคะ เป็นโทนแบบสีเขียว ใส่แบบไปทะเลนะคะ เนื้อผ้าจะแบบบางเบานะคะ แล้วก็เป็นทรงขากว้างประมาณนี้เนาะขายประมาณสามสิบห้าค่ะ ต่อมาอันนี้อันนี้น่ารัก โทนสีม่วง โทนสีม่วงน่ารักดีค่ะ เป็นเสื้อนะคะ ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นแบบคอปาดประมาณนี้เนาะ แล้วก็เป็นทรง crop top นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นคอวี ได้มาเก้าเหรียญเก้าสิบเก้า พร้อมป้าย อันเนี้ยน่าจะมาจากทางยูโรเนาะ เพราะว่าด้วยค่าเงินนะ เคยมีแฟนคลับบอกจอยบอกว่า ตอนเนี้ยที่แบบจอยเจอเสื้อผ้า Zara ใน ที เจ Maxx แล้วก็ Marshalls เยอะๆอ่ะ เขาบอกว่าร้าน store อะค่ะ Zara ที่เป็น store อะปิดสาขากันเยอะ เขาก็เลยระบายสินค้ามาพวกกับให้พวกร้าน store พวกนี้เนาะ จอยก็ไม่มีความรู้หรอก จอยแค่ดูบางทีแบบป้ายราคา บางป้ายอะจอยดูด้วยที่ค่าเงินเนาะว่ามันมาจากประเทศไหน บางทีก็อยู่ในอเมริกา บางทีก็มาจากทางยุโรป บางทีก็มาจากทางเอเชีย มันก็แล้วแต่ แต่ส่วนมากจะเจอจากทางยุโรปค่อนข้างเยอะเนาะ เนาะก็ดีได้ถูกแล้วเราเอามาขายนะคะ ตัวนี้จอยว่าน่าจะอยู่ประมาณแบบสามสิบห้าหรือสี่สิบประมาณนี้เนาะ ต่อมาตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ได้มา ตัวนี้ได้มาเก้าเหรียญเก้าสิบเก้าค่ะ อันนี้ก็มาจากเห็นไหมคะเป็นค่ายูโร แบรนด์ Zara ไซส์ใหญ่ด้วย เนื้อผ้าแบบว่าใส่สบายมากเลยอ่ะ เหมือนคนแบบสไตล์มินิมอลอะค่ะ แบบใส่ง่ายๆ สบายๆ เอาจริงๆ จอยอะ ถ้าอยู่บ้านจริงๆนะ ไม่แต่งตัวธรรมดา เออ ธรรมดาเลยใส่กางเกงขายาวใส่เสื้อยืด ธรรมดานี่ได้มาอีกตัวหนึ่งอันนี้ อย่างที่บอกเนาะว่าเดี๋ยวจะเอาไปคืนนะคะ ก็ปกติเราอยู่บ้านเราไม่ได้แต่งตัวคือธรรมดาเลยค่ะ เนาะ นอกจากว่าวันไหนทำคลิปนึกอยากจะแต่งตัวสวยก็แต่งนะคะ ออกไปข้างนอกจริงๆก็ไม่ค่อยแต่งตัวหรอก นอกจากไปงานไปอะไรเงี้ย เออ ถึงจะได้แต่งตัวทีนะคะ อ่ะ แบรนด์ Zara มาพร้อมป้าย ได้มา สิบสองเหรียญเก้าสิบเก้า รุ่นนี้ก็ ไม่แน่อาจจะเอาไปคืน คือตอนอยู่ในร้านมองว่าเออเหมือนผ้าแบบเป็นผ้าลีนินผสมเป็นทรงกางเกง แต่ก็ติดว่าเอ๊ะปกติเราซื้อเก้าเหรียญเก้าสิบเก้างานเราลงทุนแพงขึ้นอีกสามเหรียญสามเหรียญร้อยนึงเลยนะ เออสามเหรียญร้อยนึงเลยนะ แล้วมีความรู้สึกว่ามันเป็นแค่ทรงกางเกงขาสั้นอะถ้ามันเป็นขายาวอะเออมันดูเหมาะสมกับราคาไงอันนี้มันดูไม่เหมาะสมจอก็คิดว่าไม่แน่จอจะเอาไปคืนนะคะตัวนี้ เนาะ แต่ก็ไม่แน่นะจอยอยากจะบอกว่าไอ้บางอย่างที่เราคิดว่ามันจะขายไม่ได้ มันจะขายได้ก่อน โอ้จริงๆ จอยเจอหลายตัวแล้ว อะไรที่เราคิดว่าไม่น่าได้ไม่น่าได้ พอโพสต์ลงขายไปก่อนเลย ไปก่อนรุ่นที่ว่าเราตั้งใจจะได้ขาย เออเอาจริง ต่อมาอันนี้เป็นชุดเดรสนะคะ ได้มา สิบหก เหรียญ เก้าสิบเก้า แบรนด์ Zara เนาะ เนี่ยค่ะ ข้างหน้าก็จะแบบ เป็นเว้าประมาณนี้ แล้วก็เป็นชุดเข้ารูปนะคะ แล้วก็เป็นแม็กซี่ น่ารัก น่ารักดีจอยชอบด้านหลัง เนี่ยค่ะ ด้านหลังก็เป็นเว้าด้วยเนาะ ถึงแม้ว่าจะเป็นโทนสีเขียวอย่างเงี้ย จอยมองว่าทรงสวยเนาะ ทรงสวย สีสวย เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้ชอบใส่ผ้าลายพื้น เหมือนอย่างจอยบางคนเขาชอบใส่ ผ้า ที่เป็นสีพื้นมากกว่าที่เป็นลาย จอยส่วนตัว จอยชอบใส่เป็นลาย เพราะว่าลายเนี่ยมันอำพรางหุ่นเรานั่นเองนะคะ นะต่อมา ต่อมาตัวนี้ ตัวนี้เจอสองตัวแต่เอามาตัวเดียว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้โหพันพันมั่วเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แล้วนี่เป็นไซส์เล็กนะคะ ไซส์ เอ็กซ์ เอส แต่ว่า เป็นทรง จะพอมองรู้เรื่องไหมเดี๋ยวนะ อ่ะ ทรงเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็ คล้องคอขึ้นไปนะคะ เนื้อผ้าเป็นผ้าแบบ ชีฟอง เนาะ แล้วด้วยลวดลายประมาณนี้ อย่างที่บอกว่าได้มาห้าเหรียญเก้าสิบเก้า แต่ ไซส์เล็ก ไซส์ เอ็กซ์ เอส เอง ต่อมา อันนี้น่ารัก นี่ อันนี้น่ารัก เมื่อสองปีที่แล้วอะเวลาจอยเจอทรงสไตล์แบบเนี้ย จอยเลือกซื้อมาตลอดเลยนะคะ จอยมองว่าน่ารักดีเป็นแบบ เนี่ยค่ะ สไตล์ประมาณเนี้ย ให้ดูด้านหน้าเป็นทรงรูปนมนะคะ ขายที่นี่อยู่ที่ สามสิบเก้า เหรียญ ขายเร็วๆนะ ตั้งแบบไม่เกิน สามสิบอะซื้อมาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้าค่ะ แบบถ้ายี่สิบห้า ถ้าตั้งยี่สิบห้าเต็มตัวเลยลูกค้าต่อ ยี่สิบ แต่ว่าตัวเนี้ยมันแพงขึ้นไง ปกติจะได้ห้าเหรียญเก้าสิบเก้าใช่ไหมคะ ตัวนี้ได้แพงขึ้นเป็นเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า แล้วตอนน่าจะตั้งแบบประมาณ สามสิบ เอามา อุ้ย อันนี้สวย อันนี้ อันนี้คือ ทรง เป็นอย่างนี้ค่ะ เออ ใส่มาเป็นประมาณนี้นะคะ ด้วยลายผ้าเป็น เออ ลาย ลายตาราง ลายแพลตเนาะ เออ ไซส์ใหญ่ด้วย ไซส์ L ได้มาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า เนาะ อันนี้น่ารัก น่าจะขายอยู่ประมาณ สามสิบห้า หรือ สี่สิบ ประมาณนี้ จอยว่ารุ่นเนี้ย มันน่าจะมีแบบไม่กางเกงก็กระโปรงที่เป็นคู่กัน เนาะ ต่อมาเป็น ตัวสุดท้าย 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 คือจริงๆจอยพยายามหาอะไรที่แบบเป็นพวกแบบ blazer แจ็คเก็ตอะไรเงี้ย เพราะว่าคนน่ะเขาชอบใส่กันนะคะ แบรนด์นี้แล้วเราสามารถทำกำไรได้เยอะจอยก็พยายามที่จะหาแล้วจอยก็เจอตัวนี้ตอนแรกซื้อมาเพราะว่าเป็นสีขาว เป็นสีขาวก่อนเลยพอเป็นสีขาวก็ดูดีๆก่อน เอ๊ะสีขาวเลอะหรือเปล่านะคะ สีขาวเลอะหรือเปล่า เพราะส่วนมากอะเวลาได้มาส่วนมากจะเลอะบางทีอะอยู่ในร้านอะไรเงี้ย คนอาจจะทำตก หรือว่าถ้าตัวไหนมันยาวเกินไปอะไรเงี้ยมันก็เลอะเนาะ แต่เนี้ยส่องดูในร้านแล้วโอเคไม่มีตำหนิเลือกซื้อมานะคะ แล้วจอยเพิ่งเช็ครูปดูเองนะคะ ดูเหมือนจะเป็นรุ่นใหม่อ่ะ เพราะว่ารูปที่จอยเห็นเหมือนยังแบบเป็นของใหม่อยู่เลย ราคาขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เหรียญนะคะ แล้วรูปนางแบบใส่สวยมาก ตรงคอปกแบบนี้เรียกว่าทักซิโดนะคะ ก็จอยก็จะตั้งชื่อเป็นแบรนด์ Zara Tuxedo Blazer แล้วก็สีขาว แล้วก็ด้านล่างมีกระดุม หนึ่งเม็ดเนาะ จอยได้มาตัวนี้ สิบเก้า เหรียญเก้าสิบเก้า ราคาที่จอยตั้ง จอยน่าจะขายอยู่ประมาณ เก้าสิบเก้า เหรียญ เออ น่าจะขายประมาณ เก้าสิบเก้า เหรียญนะคะ เพราะว่าดูเหมือนยังเป็นรุ่นใหม่ในร้าน ใน ใน ในช็อปของเขาค่ะ ยังมีของอยู่เนาะ โอเค สินค้าจบหมดแล้วนะคะ สินค้าที่จอยได้มา ก็ได้มาพอสมควรนะ ตอนแรกนึกว่าได้มาไม่เยอะนะคะ นะ โอเค จบ จบหมดแล้วการรีวิวสินค้าของแม่ค้าวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ของจอยนะคะ ช่วงนี้จอยมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นเยอะเลย ต้องขอบคุณแบรนด์ Zara นะคะ ที่หลายๆคนรู้จักจอยได้ก็เพราะแบรนด์นี้นะคะ ก็ช่วงนี้เวลาจอยไป ถ้า ถ้าเจอแบรนด์ Zara ที่จอยสามารถ เออซื้อเอามาทำกำไรได้เนาะ จอยก็ยังจะมีคลิปคอนเทนต์เกี่ยวกับแบรนด์ Zara แต่ถ้าเมื่อไหร่ Zara ไม่ค่อยมีแล้วในร้าน ที เจ Maxx กับ Marshalls เนี่ย ก็อาจจะเป็นคอนเทนต์อย่างอื่นนะคะ ก็ยังไงฝากติดตาม ฝากติดตามแม่ค้าด้วยนะคะ จอยก็เป็นแม่ค้าตัวเล็กๆ ตัวน้อยๆนะคะ ที่ขายเสื้อผ้านะคะ แบรนด์เนมนะคะ ทั้งมือหนึ่ง มือสอง ในอเมริกา จอยขายใน eBay แล้วก็ใน Poshmark นะคะ ก็อยากจะแนะนำแชร์สินค้าความรู้ที่จอยมีนะคะ ในการทำงานของจอย ถ้าใครชอบอย่างที่บอกอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จอยด้วย แล้วติดตามดูว่าคลิปหน้าจอยจะมีคลิปอะไรดีๆมาให้ดูอีกนะคะ ยังไงวันนี้แม่ค้าไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ